ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามีไม้ บอนสีสวยๆนะครับมาแบ่งปันนะครับกับช่องอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับ ค่าจัดส่งอยู่ที่สามสิบบาทนะครับผม คุณลูกค้าที่โอนนะครับคุณลูกค้าที่ปลายทางก็ ห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ก็วันนี้มาเล็กๆน้อยๆนะครับนะฮะเป็นไม้ที่ค่อนข้าง คัดสรรมานะฮะ ครับ ครับเดี๋ยวเริ่มต้นจากกระถางหกก่อนนะครับผมเป็นทองหล่อนะครับทองหล่อนะฮะ ทองหล่อหน้าสวยๆนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับทองหล่อนะฮะ คือ stand ไม่ใช่ standard นะครับเป็นอะไรเขาเรียก compact นะครับผม นะฮะตัวเตี้ยเลยนะครับผมนะครับ ทองหล่อหน้าสวยๆนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนะครับ ส่วนกระถางนี้เป็นไม้ rare item นะครับผมนะฮะ ครับเป็นพุทธคุณแผงนะครับผมพุทธคุณแผงนะฮะ นะฮะแผง เอาละหน้าแดงม่วงนะครับผมนะครับ นะฮะ ใบหนาก้านแข็งนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่เอ่อสองร้อย ห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ส่วนกระถางนี้ก็แบ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นแบบเจ้าของสวนเขาผ่าจากตัวแผงนะฮะ ผมก็ไปรับเข้ามานะครับผมนะครับได้นิดได้หน่อยนะครับผมคือเราไปคัดหน้าไม้นะครับเมื่อวานไปร่วม ร้อย ร้อยกว่ากิโลนะครับ นะไปซื้อบอนสีกันนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ไม้นะครับผมนะฮะเพราะว่าไม้ คือ จะหายากนะช่วงนี้นะครับผมนะฮะ ตามสวนอันนี้ก็พุทธคุณนะครับผม อาจจะเล็กหน่อยนะครับผมนะฮะแบ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมนะครับ คือผมยกคู่มานะครับผมนะครับยกคู่มานะครับในราคา นะเอาบอกตรงๆนะครับนะเนี่ยครับสี่ร้อยบาทนะครับผมนะเพราะว่าหน้าเขาสวยนะฮะ แล้วเขาก็หวงนะฮะเขาก็อยากจะขอดูผมก็ประหลาะเขาซื้อมาเพราะว่าไม่ค่อยได้ไม้กันนะครับก็เอามาบอกแบ่งนะฮะกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับอันนี้มีดเดียวกันนะครับผมอันนี้เขาขึ้นฟอร์ม แล้วเนาะครับผมกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับใครที่พุทธคุณไม่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับผมนะฮะหรือว่ามีแล้วมันอาจจะหน้าไม่เหมือนนี้ก็ รับน้องไปนะครับผมกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพุทธคุณ ตัวนี้ฉ่ำมากเลยผมเลยต้องขอยกคู่นะฮะ ถ้าเดี่ยว เขาเอาราคาส่งให้ผมมาหน้าสวนนะสองร้อยบาทนะฮะเพราะว่า เขา ได้น้อยนะครับนี่แหละครับก็เป็นอาชีพนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวแผงนะครับ ได้มาสองต้นนะครับผมเป็นเทวีสุริยาแผง เทวีสุริยาแผงนะครับ ก็ เนี่ยครับผมนะฮะ ก็เอามาแบ่งนะครับเขาก็ให้เบาๆเบาเขาเบาเราเราไม่รู้เนาะนะตอนนี้เราก็คุยกันนะครับผมนะตามภาษานะครับผมนะอ่า เทวีสุริยาแผงไม่รู้ว่าใครมีบ้างหรือยังนะครับแต่ผมก็เพิ่งได้ขายนะครับ สองต้นนี้นะแล้วก็มีแค่สองต้นนะฮะเขาก็จะเก็บไว้ดูแล้วก็ ขอแบ่งเข้ามาขึ้นไลน์นะครับผมนะครับกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับกระถางละร้อยห้าสิบบาทเทวีสุริยาแผงเนาะ อันนี้นางเลื่อมนะนางเลื่อมนางเลื่อมผมแยกหน่อออกมานะครับผมหัวใหญ่แล้วล่ะนะครับนางเลื่อมมันจะใบเหมือนใบ หอกหน่อยนางเลื่อมลาวันนะครับผมนะฮะก็แบ่งห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาครับผมนะอันนี้ถ้าใครเห็นด้วยนะผมก็เห็นว่าบางทีเนตรนารีนะครับผมนะครับอันนี้มีต้นแม่นะลูกค้าเนตรนารีเป็นไม้คอมแพคเนาะครับผมและมีหน่ออยู่สามหน่อนะหน่อนะอันนี้ ที่สวนเขาเห็นผมเห็นว่าเขา แดดน่าจะร้อนจัดเนาะสวน ของคุณละมิดานะครับที่จังหวัดพิจิตร ก็เลยว่าเอามาแบ่งปันนะครับผมเขาเอาอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทเนาะใครเห็นสมควรนะครับมีอยู่สามหน่อเนาะสามหน่อหัวใหญ่นะครับเนตรนารีเป็นไม้ที่ว่าไม่ได้ไม่ได้สูงใหญ่นะลูกค้าใครเคยเลี้ยงนะ จะเป็นไม้เหลือง ไม้ด่างเหลืองนะครับผมนะฮะแล้วก็จะใบกลม นะต้นแม่ไม่ต้องพูดถึงเนาะถ้าเจอแดดหนักๆเขาก็ใบก็ก็เป็นประมาณนี้เนาะ อ่าผมเพิ่งมาเมื่อวานก็เขาบอกให้มาแยกหน่อแล้วก็ผ่านะแต่ผม ช่วงนี้ไม่ค่อยถนัดผ่านะก็เลยแบ่งนะร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้าร้อยห้าสิบบาทนะวันนี้แบ่งน้อยก็เลยคุยเยอะหน่อยนะครับอ่ะไปคัดมาก็ได้ไม่กี่ต้นเอง ไปตั้งไกลเลยนะ พ่อค้าก็ <laughs> ดิ้นรนนะเพื่อจะให้คนดูคนดูผมน้อยลงเนาะครับนะ อันนี้เป็นอะไรนะขออนุญาตจกตาหน่อยนะลูกค้า เป็น ซูมใกล้ๆหมายความว่าซูมใกล้ๆเอ่อ หอคำหลวง แผงนิดๆเนาะไม่แผงเยอะนะครับผมนะฮะ นะฮะ แผงนิดๆครับแต่สวยเนาะ ทรงน่าจะดีครับผมนะฮะนะหอคำหลวงด่างยากนะถึงลูกค้าครับกระถางนี้ขออยู่ที่ เอ่อเก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทนะฮะเก้าสิบบาทนะครับผม นะ ต่อมาก็ สยามนฤมิตสยามนฤมิตก็ด่างยากนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับผมกระถางนี้ขออยู่ที่ เอ่อร้อยแปดสิบบาทนะครับผมร้อยแปดสิบบาทเธออยู่ในกระถางสี่นะครับผมเธอในกระถางสี่นะครับเป็นชิ้นเขี้ยวด้วยนะลูกค้า นะชิ้นเขี้ยวเนี่ยนะครับผม สยามนฤมิตไม่ผ่ามั่วซั่วก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ด่างดีเกินก็ ผ่าไม่ค่อยดีครับผมนะ ด่างน้อยก็หลุดไปเลยแทบทุกต้นเลยเวลาผ่านะครับอันนี้เขาก็เอาชิ้นเขี้ยวให้เนาะ นะได้มาสองต้นนะฮะต้นใหญ่ต้นหนึ่ง อ่ากระถางนี้ร้อยแปด ร้อยแปดสิบบาทนะ ถังสี่อันนี้เขาเรียกว่าซ้อมเลี้ยงนะครับผมน้องกำลังพุ่งกำลังใหญ่นะครับสยามนฤมิตครับเป็นตัวแบบพื้น พื้นแบบแดงม่วงเลยแหละพื้นนะแล้วก็ป้าย เขียวแบบเขาเรียกว่าเขียวเหลืองนีออนนะครับผมประมาณนั้นนะครับผม <coughs> อันนี้เป็นเก้าแต้มนะครับผมเก้าแต้มนะครับ เก้าแต้มนะ เก้าแต้มป๊อกเลยล่ะนะครับผมนะครับ สีมาครบเนาะครับผมเม็ดสวยเลยนะครับ นะฮะกระถางนี้นะครับไม้ก็ลงหัวแล้วแหละนะครับผมแต่หัวยังไม่ใหญ่มากประมาณนิ้วโป้งมือนะครับผมเพราะว่าผมไปเจออยู่นอกตู้นะฮะก็เลยเอามาแบ่งนะครับเห็นว่า เธอ น่าจะไปได้ไกลนะตัวนี้นะครับผมนะครับเก้าแต้มนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเก้าแต้มป๊อกเลยนะครับผมต่อมาก็เป็นอ่ะนี่สยามนฤมิตอันนี้เธออยู่ในกระถางหกแล้วล่ะ นะในกระถางหกแล้วหลอดใหม่ใบใหม่เนาะ ใบใหม่ โอ้โหเนาะ ตัวเนี้ยน่าเลี้ยงไว้ผ่านะผ่าไม้ประมาณนี้ก็นะ ก็ไม้ลงหัวแล้วครับนะเกือบเกือบเหรียญเกือบเกือบเหรียญเกือบเกือบเหรียญสิบเนาะไม่ถึงหรอกนะครับ นะประมาณนี้นะครับผมนะครับกระถางนี้ก็เลี้ยงหน่อยก็ได้ผ่านะครับผมเพราะว่าไม้เขาก็บอกอายุเยอะแล้วนะครับผม กระถางนี้แบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทสยามนฤมิต เธอขึ้นหกไปแล้วเนาะครับผมเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต่อมานะครับผมต่อมาก็เป็นเออ อันนี้แบบ ไม้แลเนาะ นะครับสีธรรมราชนะครับผมสีธรรมราช ครับสีธรรมราชแบ่งอยู่ที่ เอ่อร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสีธรรมราชนะครับผมกระถางนี้นะครับผมนะทรงแบบใบกลมเนาะครับผมนะเดี๋ยวผมมาขอ ไลฟ์ต่อเพิ่มอีกนิดเนี้ยเวลา เหลืออีกสองสามนาทีนะครับผม ก็ไม่อยากไลฟ์เยอะ <laughs> คนดูน้อยนะครับผมนะ ครับกระถางนี้เป็นบับเบิลบีนะครับผมให้อยู่ที่หกสิบบาทนะครับผมหกสิบบาทนะครับผมนะฮะบับเบิลบีนะครับ อ่า ต่อมาก็เป็น เป็นกล้องธรณีนะครับผมนะครับ เอ่อกล้องธรณีเจ็ดร้อยบาทนะครับผมกระถางหกนะครับผม เจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะฮะกล้องธรณีเมื่อคืนผมดูโพสต์เขา กระถางหกเอ้ยกระถางห้า พันห้าร้อยเก้าสิบรวมส่งอืม นะ ก็ ถูกที่สุดแล้วแหละของผม แต่ก็คนอื่นอาจจะว่าแพงก็ไม่เป็นไรครับเลี้ยงไว้ผ่าก็ได้ครับนะอ่ะกระถางนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทกล้องธรณีหน้าตา ฉ่ำเลยนะครับผมนะ แม่ ผมเลยชอบต้นนี้จริงๆกล้องธรณีพี่เขารับไปนะครับผม เนื้อนี่แบบปึ้งเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบ อ่ะต่อมาครับเหลือเวลาอีกนิดนึงเนาะ ครับ ลูกค้าครับนะครับผม ซันชายเดย์นะครับผมนี่เป็นราคาส่งหน้าสวนเลยนะผมเอามานะครับผมนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้ปล่อยปล่อยให้นะครับผมเดย์นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมซันชายเดย์ ขึ้นห้าแล้วเนาะกำลังสวยกำลังพุ่งเลยนะครับหลอดใหม่มาอย่างที่ผมเรียนให้ให้ทราบนะครับผม ไม่มีหลุดนะครับผมนะฮะหมายถึงว่า ใบสองอาจจะเต็มดุมเนาะ นั่นคือเชื้อด่างดีมากครับผมต่อมาก็นะ ติดสีพื้นอยู่นะครับผม สามร้อยห้าสิบน้องใหญ่ด้วยนะครับผม ขมิ้นตองอ่อนนะครับขมิ้นตองอ่อนเป็นไม้แรที่มีจำนวนน้อย จริงๆนะครับอยู่ในขณะนี้นะครับนะบางคนอาจจะไปบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนรัศมีจันแผงป่ะ รัศมีจันแผงนะครับ นะ ต้องดูดีๆนะครับผม แตกต่างกันพอสมควรนะครับไม้นะฮะ จึงจดชื่อมาเป็นขมิ้นตองอ่อนนะครับ ผมว่าหลังพฤษภาเนี่ยคนก็ต้องตามหากันหน้าแบบนี้นะครับผมนะฮะแบ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนี่เป็นราคาทุนทุนเลย <laughs> นะผมอยากมีคนดูนะฮะก็เลยว่าอัษฎาวุฒิช่วงนี้ สีสีจะล้าเลยเหนื่อยเหมือนกันนะครับนะอากาศก็ร้อนนะฮะ เดินวนอยู่ใน เอ่อ สวนบอนสีเนี่ยฮะวันละสามกิโลกว่านะฮะไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ พยายาม ดูแลไม้นะฮะแล้วก็เอามาแบ่ง อันนี้ก็เป็นไม้ซื้อเนาะ ไม้ซื้อบางทีเราก็เอามาขึ้นไลท์นะฮะ บางทีได้นิดได้หน่อยบางทีไม่ได้เลยก็จะให้ขาดทุนเนาะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะขมิ้นตองอ่อนมีสองต้นนะครับผม เนี่ยไอ้น้ำเมืองนนท์น้ำเมืองนนท์ น้ำเมืองนนท์แผงใบกลมเนี่ยเขาเล่นกันแปดเก้าร้อยนะฟอร์มนี้ บางบางบางเจ้าก็ขายเป็นพันนะครับผมนะฮะแต่ไม่รู้เขาขายได้เปล่าแต่ผมขายอ่ะวันนี้ผมขายให้อยู่ที่ เอาไปห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้ผม ผมยกมาหกร้อยนะ ยกมานะครับผมหกร้อยแต่ครั้นี้ เนี่ยแหละอยากเอาใจนะลูกค้านะให้ไปต่อนะยอมเฉือนบ้างตรงนู้นได้สิบบาทยี่สิบบาทนะวันนี้ก็ขอไลฟ์ประมาณนี้แหละครับผมนี่นะครับผมไม้ใบกลมนะครับผมนะฮะ นะ เอา เมื่อกี้เอาเท่าไหร่นะ เอาหกร้อยก็เท่าทุนนะเอาห้าร้อยห้าสิบนะครับผม ถ้าใครอยากอยากจะถือเนาะไม้มันกำลังเขากำลังโตนะฮะกำลังโตกำลังพุ่งนะครับผม เดี๋ยวมาตรงนี้นิดนึงเอาแต่ นะฮะ โอ้ เนี่ยครับ ไม้ ชาวจีนชอบมากเลยนะครับผมแต่ต้นนี้ผม ต้นนี้ผมปล่อยไปแล้วนะครับผมนะฮะผมโพสต์นะครับ แล้วปล่อยไปแล้วนะครับผมแปดร้อยนะ ปล่อยได้ถึงแปดร้อยอันนี้อย่าว่าอัษฎาวุฒิคุยเลยไม้แบบเนี้ย ก็เล่นกันนะฮะ เม็ดแบบเนี้ยใบกลมๆนะครับผม แต่ <coughs> ในช่อง YouTube เนี่ยผมมี นะ ลูกค้าผมนะฮะเนี่ยนะฮะผมก็อยู่ช่อง YouTube มานานแล้วนะครับผมเนี่ย ครับกระถางนี้นะไม้ใบกลมแสงอาจจะนะนะ ผมให้สามร้อยห้าสิบนะครับผมใหญ่กว่านะ นะครับใหญ่กว่านะฮะ ไม้ใบกลมนะครับผมสามร้อย สามร้อย ห้าสิบบาทนะครับผมนะ ถ้าใครจะเอาไปแบบโพสต์อย่างนะแต่ตอนนี้มันจำนวนของผมได้มาน้อย ก็เลยเอาเอาดูแลช่องหน่อย นะฮะ ก็เม็ดประมาณนี้นะครับผมแต่เผอิญว่าเธอด่างนะฮะด่างผสมป้ายนะตัวเนี้ย นะผมปล่อยไปแล้วรอส่งอยู่นะครับ ต่อมาก็เป็นอ่า Sunset Sky เนี่ยผมซื้อแม่มาเก้าร้อยนะ เพิ่งจะได้เพิ่งจะได้ เพิ่งจะได้งอกออกมานะครับขอห้าสิบบาทนะครับ Sunset หน้าสวยเนาะ สวยมากเลยครับหน้าแต่ก่อนหน้าอย่างนี้แจ่มมากเลยห้าสิบบาทนะลูกค้าครับ ศิลาหุ้มทองนะครับผมศิลาหุ้มทอง แผงนะครับผมนะครับแบ่งห้าสิบบาทนะครับผมใหญ่แล้วฮะ หรือท่านใดจะเอาอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผมนะครับ ผมขออยู่ที่กระถางห้าครึ่งนะ ขออยู่ ขอเก้าสิบบาทนะครับผมไม่แพงไปเนาะลูกค้าไม่แพงไปนะครับผมเนี่ย ผมว่าแต่ต้นนี้ผมเลี้ยงมา สี่ห้าเดือนแล้วล่ะนะครับผม น้องเป็นไม้ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยสูงใหญ่นะครับผมเนี่ยเนี่ยครับผม ตัวนี้ก็ ตัวนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับผม ไม้สร้างหัวแล้วล่ะไม้ร่วมๆเกือบหกเดือนแล้วนะแสงแดดอาจจะนั่นหน่อยนะครับผมนะครับ ครับ นี่ก็กลมบล็อกเลยนะหัวใหญ่เบ้อเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ผ่าผ่าแล้วแบ่งนะครับผมเป็นไม้แบบหน้าอย่างนี้ อ่าพี่จีนเขาจะชอบกันเนาะครับผม อ่ะเดี๋ยวไม้ ไม้ เนี่ยครับ กระถางนี้นะครับผมนะฮะ ไม้ออกกลมๆนะครับผมด่างแบบนี้นะครับ คือเขาจะเหมือนไอ้ Hunter Moon นะครับ Hunter Moon ฟอร์มนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะครับกระถางสี่นะครับ ผมแบ่งให้ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมใบกลมๆแบบนี้นะฮะ นะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับผมเอาไปต่อกันนะครับผมนะ ครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ นะฮะเดี๋ยวออเดอร์จัดส่งพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ได้ครึ่งวันครับผมนะครับได้ครึ่งวัน เอ่ออันนี้ผมมาตัวแผงมาร้อยร้อยห้าสิบแล้วเนาะ ผมให้นะครับให้ไปต่อนะครับผมนะครับ เป็นตัวแผงนะลูกค้าเป็นเอ่อดารุมะนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับดารุมะแผงร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะครับ นะ แผงก็อย่างนี้แหละครับมันจะไม่ค่อยชมพูเยอะนักแต่ก็ไม่แน่เนาะ ตอนนี้เขาแผงอยู่เนาะแต่ต่อไปเขาอาจจะเนาะคืนก็ได้นะครับผมดารุมะ ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับสวัสดีครับ